มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้มื้อที่สองกะสิพาพี่น้องไปอยู่ท่งไฮ่ท่งนาดำนาคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องจ๋า มื้อวานกะดำเมิดมื้อ มื้อนี้กะสิเอาอีกเบิดมื้อค่ะพี่น้อง กล้า 500 กว่ามัด ตื่นเช้าขึ้นมา เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเลยพี่น้องจ๋า ว่าแม่นสิบด ว่าแม่นสิหยัง แดดคือเก่าค่ะ แต่ว่าก็ยังดีมีสมาชิกมาเพิ่มพี่น้อง มาซอยกันอีก ตื่มมาอีกสองแฮงพี่น้อง แป๊บๆก็พากันเข้าฮ่มค่ะพี่น้อง แป๊บๆก็พากันเข้าฮ่มเนาะ โอ้ มันบ่ไหวเด้ อันลูกชายยายธรก็บ่ท่า พวกบักรถถัง ขึ้นหน้านาปุ๊บ พาบักรถถังไปลงสา ไคอยู่ สาไกลปานใดก็ย่างไปพี่น้อง สาเจ้าของเข้าน้ำอยู่เรื่อยหั้นนะ ลูกชายยายธรน่ะค่ะพี่น้องนี่นะ โอ้ย ไกลปานใดมันก็ย่าง แต่ย่างก็เมื่อย เบิ่งน้องชายยายธรพี่น้องค่ะ แผนกหาบกล้าสู่เอื้อยดำ ว่าแต่มันนั่งเซาเมื่อยมันเอเล่ลงนี่ เมื่อยขนาดเด้พี่น้อง หาบกล้านี่บ่ธรรมดาเด้อ นี่ล่ะพี่น้องจ๋า ยายธรเฮ็ดนาใส่ใจในการเฮ็ดพันธุ์ข้าวขายเด้ ดำทุกต้นค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ การเป๊สิฮอดเที่ยงบัดนี้ ว่าแม่นอันเห็นขี้ฝ้ามาไหลลื่นๆ โอ้ย พอดีล่ะ รอบบ่ายเฮา เพิ่นว่า สิได้อัน คือสิบ่ฮ้อนแดดว่าซั่นว่า โอ้ย เพิ่นเนี่ย ไฮ่น้อยๆก็ดำดีอยู่ดอกค่ะพี่น้อง นี่นะ เบิ่งขี้ฝ้าดีใจเบิดว่าแม่นขี้ฝ้ามารอบบ่ายสิได้ดำดีๆ บ่แม่นพี่น้อง จบเจือพี่น้องเอ้ย คนเซาฮ่มก็เซาฮ่ม ยังว่าขี้ฝ้าล่ะ รอบบ่ายลงไปใหม่พี่น้อง โอ้ย ก้าวขาลงไปจนว่าเออเออเออ พี่น้องคะ เบิ่งแน่ แดดฮ้อนหลาย เออ ก็สู้ตายคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง นี่แหละ แบบทำแบบใส่ใจเฮ็ดเด้ ดำสู่ต้นเด้เดียวพี่น้องคะ ฮ้อนปานใดก็สู้ สู้ตายสำหรับชาวไร่ชาวนา โอ้ เฮ็ดถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ หลายบ้านเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่าดำได้ละ บ่มีดำแล้ว ยายธรเห็นแต่เจ้านี่ล่ะดำพะนะ <laughs> ทุกมาเพิ่นก็มีแต่นาหว่านเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายายธรก็ดำ ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกา 50 นาทีพี่น้อง เกือบ 1 ทุ่มได้ขึ้นกล้าเบิดพอดีพี่น้อง เกือบบ่เบิดกล้า ยังว่ากล้าอยู่นี่เมื่อวาน 500 กว่ามัดแล้วกล้าพี่น้อง ยังเหลือไฮ่นาอีกบักหลายไฮ่อีกอยู่เด้อค่ะ